Hallo folkens <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกับป้าย่านะคะ วันนี้สบายสบายนะวันหยุดเนาะ คือหลังจากที่ป้าย่าตัดผมทำไมป้าย่าถึงตัดผมเองนะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เนี่ย จะให้ดู เราไปตัดผมอ่ะเราต้องนัดล่วงหน้านะคะ นี่ใบใบนัดล่วงหน้าใบตัดผม อันนี้ขอยืมของน้องสาวคุณลุงมานะคะ <laughs> เพราะว่าป้าย่าไม่ได้ไปเนาะป้าย่าเคยไปเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะสี่ปีที่แล้วนะคะ ที่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆเนาะแล้วก็เอ่ออยากตัดผมคุณลุงก็เลยพาไปตัดแล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดอีกเลยนะคะ แล้วก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวตัดงวดหน้าก็จะตัดเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าค่าตัดผมแพงมากสำหรับตัวป้าย่านะ แพงมาก แค่ตัดนะคะ ไม่ได้จัดทรงอะไรเลยนะ แค่ตัดสั้นนะแค่บ๊อบสั้นเนี่ยเขาคิดป้าย่าที่เอ่อสี่ปีที่แล้วนะสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ก็คูณช่วงนั้นคูณสี่ไปนะคะ คูณสี่ สี่บาท สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ พันแปด โอ้ นั่นแหละ ก็เลยเออตั้งใจว่าถ้าตัดงวดหน้าฉันตัดเองดีกว่านะคะ ก็เลยปีนี้ก็เลยตัดเองนะคะ ครบสี่ปีตัดเอง เออ มันก็ไม่ได้ยาก แต่ว่ามัน มันเท่ากันไหม มันก็ ไอ้นี่นะคะ แต่คือที่ป้าย่ามาเนี่ย ป้าย่าจะมาเล่าให้ฟังว่า การที่จะไปตัดผมที่นอร์เวย์เนี่ย เราต้องนัดล่วงหน้า นี่ไง เขานัดไว้เลยล่วงหน้านะ จะเดินเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีคิวของแต่ละคนแต่ละวันนะคะ แล้วค่าตัดผมก็แพงมากนะคะ ถามน้องว่าเธอตัดผมอ่ะ เอ่อ ปีหนึ่งกี่ครั้ง แกก็บอกว่าก็ประมาณ หกอาทิตย์ครั้งหนึ่ง ป้าย่าก็ตีไปอ่ะสักสิบ สิบครั้ง สิบครั้ง ครั้งละห้าร้อยประมาณนะคะ ประมาณห้าร้อย ห้าสี่ยี่สิบนะ ถ้าสมัยนี้ก็แค่พันห้า ถ้าก่อนนู้นก็คงจะแพงกว่านี้ก็เราเอาปัจจุบันเนาะ ก็คูณสามนะคะ สามจุดหนึ่ง <laughs> นั่นแหละก็ประมาณพันห้าต่อครั้งไหวเหรอ ไม่ไหวนะคะ ก็เลยตัดเองดีกว่า แล้วก็ป้าย่าก็เลยมีคลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สวยไหม อืม สวย <laughs> อ่ะ เดินมาหาไอ้อะไรนะ กรรไกรบ้านแม่ย่า เนี่ย พอได้แล้วเนาะ เดี๋ยวป้าย่าก็จะตัดตรงปลายนี้นะคะ ออกนะ แล้วก็ วัด ไปตัดข้างนอกดีไหมอะ ตัดข้างนอกดีกว่าเนาะ วัด Hvor klipper du, mamma? Hvor du klipper til jernbetet ute?
Nei.
Nei. Kan jeg klippe her?
Ja, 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 ja.
Jeg tenker litt her. Kan du hjelpe meg etterpå?
Jeg skal Å, det, det er nytt, det er bra. Mm. Fordi Å, det det er bra. อ่ะ Men jeg gjerne og ti ti centimeter disse for lage. Jeg tror det er kort. Eller jeg feil, kanskje. Tjue.
Nei, jeg vet ikke, altså.
Tjue. Det er nok. Hvor mye er det, mamma?
Tretti.
Tretti. โอ้สามสิบ Tretti, det er nok. โอ้ย kanskje jeg litt her ned. Det er også litt klippe. Chup. Håper det er ok ไหมมาม่า
Mhm.
คดไหม Ja. <laughs> อ้าว ยากมาก อ่า โอ้ยประหยัดตัดไม่ดี ได้เก็บแล้ว <laughs> En til. โอ้ย นี่ ได้แล้ว โอ้ย ตัดไม่สวยเลย นี่แต่ว่า พอดีกันอยู่ ดูสิ <laughs> เดี๋ยวจะให้แม่ย่าช่วย เดี๋ยวมาม่า <laughs> เฮ้ย Kan du hjelpe nå? โอ้ มาม่า เดี๋ยวโอเคนะ
Ja, men det ok, bak.
Kan du บัง Vanskelig?
Mm.
Det er ok?
Ja.
Ja, men jeg tror ikke den skal ta noe mer av det her, jeg, altså.
หืม
Tror, for der kom det fram at noe her, altså. Hvis du skal ha til dette der, så skal du få
หืม โอเคละมาม่า
Se. Jeg tror, tror jeg ser ganske greit ut, jeg, altså.
Ja, kan Åh, litt hvis jeg jobber. <laughs> Ikke sant?
Ja.
Det er greit, kanskje to, to måneder det kommer. Litt. Å, mamma sier <laughs> ikke bra.
Her, skal vi se. Reist, reist deg opp.
Ja.
Og så skal vi se. Så går du rundt. Nei, det er noe som ikke er helt. Jeg vet ikke. Det er noe bak her, altså.
Fordi det er ikke kort, ikke lang, ikke sant?
Ja, men det er lett å være at den Det er noe her. Jeg tror jeg skal finne håndkle og legge på deg også nå.
หาเรื่องให้ไม่ยากแล้ว มันพอกระเทินน่ะเนาะ Hva skal du gjøre, mamma?
Nei, jeg reiste opp, jeg reiste opp igjen. Sånn. Dette var slik.
Mm.
Det er nesten noe her, altså.
Så, nå.
Jo, and then?
Forstår du? Nei, vent litt nå. Forstår jeg fra, for, foran, da? Nei, det er lenger her.
Ja. Ja.
Mm.
Jeg ser
Gå i speilet, da. Og se.
Hæ? Ja. <laughs> Ja, det er ok da, mamma.
Se her. Sett opp, sett opp i støvsugeren.
Ja. Tusen takk, mamma. Jeg kan støvsuge, mamma. ดูดฝุ่นให้แกก่อน
Nei, men vi skal ta for
Jeg kan rote, mamma.
Nei da, se her, koster sånn.
โอ้ย Ja, jeg, jeg gjør det.
Nei, men se her.
โอ้
Ja, men det ser bra ut nå.
Ja.
Å, her er
Jeg kan gjøre det, mamma.
Ja, men det er bare dette her.
Da er det mye, jeg ser nå. Jeg får kulle også. Ja.
Ta opp ut av det.
Hæ?
Du kan ikke sette støvsugeren på etterpå.
Nei.
Ja, men det er bra nå.
หืม
Det er bra nå.
ยะ Hvordan? Var det her? Oi.
Ja, men det ser ikke verst ut, altså.
หืม Det er ok. <laughs>
Og fremmed nå. <laughs>
Ja. Tusen takk, mamma. Jeg lager litt video. นี่ เสร็จแล้ว เหมือนจุ๋ยไหม <laughs> สวย นี่แม่ย่าแกช่วยดูให้ อืม เหมือนจุ๋ย เหมือนจุ๋ย